แจ้งข่าวด่วนนิดนึงนะครับมีข่าวด่วนเข้ามาว่าอังกฤษ ประกาศปรับให้ประเทศไทยไปอยู่ในลิสต์สีแดงเรื่องโควิดนะครับ
ค่ะ
นักเดินทางที่มาจากประเทศไทยต้องเข้ากักตัวในสถานกักตัวก่อนเนี่ย สิบสี่วันหรือสิบวันผมไม่แน่ใจ
อืม
ตัวเลขมันขัดแย้งกันอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
นะฮะ อังกฤษปรับประเทศไทยเข้าสู่บัญชีสีแดงนะครับ
ค่ะ ก็คือเวลาจะเข้าอังกฤษเนี่ย พอเข้าไปแล้วจะต้องกักตัวในโรงแรมก่อนนะคะ เดี๋ยวเช็คอีกทีว่า สิบ วันหรือ สิบสี่ วัน โดยคนที่เดินทางเข้าอังกฤษจะต้องจ่ายค่ากักตัวเองด้วย
โอ้นึกว่าผ่อนคลายถ้าได้วัคซีนที่อังกฤษเขายอมรับ จะไปดูลิเวอร์พูล
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนวัดป๊อกแป๊ก จึงได้จัดการเรียนการสอนแบบสี่ออน หนึ่ง ออนไลน์ สอง ออนแอร์ สาม ออนดีมานด์ สี่ ออนแฮนด์ จากการศึกษาแนวคิดรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Four Math System เป็นทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามความถนัดของผู้เรียนและส่งเสริม การใช้สมองทั้งสองซีก ซึ่งทำให้ผู้เรียนเกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้อย่างเต็ม ศักยภาพ ผมได้นำ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบ Four Math System มาประยุกต์ใช้เป็นขั้นตอนในการสอนด้วยรูปแบบ KOMSAK MODEL ประกอบด้วย ขั้นการเรียนรู้ทั้งหกขั้น ขั้นที่หนึ่ง K Knowledge ขั้นความรู้ วิเคราะห์ประสบการณ์ ครูให้นักเรียนสะท้อนความคิดจากประสบการณ์และตรวจสอบประสบการณ์ ขั้นที่สอง O Objective ใช้เหตุผลเป็นหลัก ครูให้ข้อมูลข้อเท็จจริงและจัดกิจกรรมบูรณาการให้นักเรียนเกิดความคิดรวบยอด ครูให้ผู้เรียนได้รับข้อมูลหรือข้อเท็จจริงตามทฤษฎีหรือความคิดรวบยอด เพื่อให้ผู้เรียนวิเคราะห์และไตร่ตรอง ประสบการณ์ที่ได้รับรู้อย่างถี่ถ้วน ผ่านเหตุผล ขั้นที่สาม M Motive ขั้นสร้างแรงจูงใจ ครูสร้างประสบการณ์ด้วยการกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน เกิด ความอยากเรียนรู้ ขั้นที่สี่ S Skill ขั้นเพิ่มทักษะ เมื่อนักเรียนเกิดแรงจูงใจที่อยากจะเรียนแล้ว ครูให้นักเรียนปฏิบัติ และปรับแต่งความคิดของตนเอง ผู้เรียนได้ลองปฏิบัติตามสิ่งที่ได้รับรู้โดยผ่านประสาทสัมผัสเพื่อพัฒนาแนวคิดและทักษะต่างๆของตนเอง ขั้นที่ห้า A Achievement ขั้นความสำเร็จ เมื่อนักเรียนได้เพิ่มทักษะของตนเอง และใช้ทักษะนั้นให้บรรลุผลของเป้าประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่ตั้งเอาไว้ ขั้นสุดท้ายขั้นที่หก Knowledge Application ขั้นการประยุกต์ใช้ความรู้ ผู้เรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ วิเคราะห์สิ่งที่ได้รับและนำไปประยุกต์ใช้หรือดัดแปลง สิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น การคิดค้นโมเดล KOMSAK ขึ้นมาในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารด้วยระบบ พี พี โมเดล ของโรงเรียนวัดป๊อกแป๊ก